สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ งาน Motor Expo รายการเฮียใช้มาเล่าวันนี้พาเรามางานใหญ่มากประจำปีสิ้นปีนี้งานใหญ่งานเดียวนั่นก็คือ Motor Expo ทุกคนรถติดมากวันนี้มาที่ Impact นะคะ Challenger หนึ่งถึงสาม งานนะคะ มีวันที่มีตั้งแต่วันนี้แหละถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวานะคะ ถ้าใครจะมาเนี่ยก็มาได้เลย แล้วก็งานนี้น่าสนใจตรงที่ว่าหลาย ๆ ค่ายเนี่ยเอารถไฟฟ้ามาประชันกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้รถไฟฟ้าค่ายไหนเนี่ยมีจุดเด่นอะไรนะ แล้วทำไมถึงต้องซื้อค่ายเขา ให้เขาประชันกันไปเลยทุกคน ไปดูกันค่ะ ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ค่าย บี วาย ดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะให้พี่ไมค์นะคะ เซลล์คนนี้ของเราเลยคนเก่งที่สุดใน บี วาย ดี เลยทุกคน เป็นคนแนะนำรุ่นตอนนี้ที่มาแรงที่สุดนะคะ รุ่นอะไรคะพี่ไมค์ตอนนี้ที่พี่แนะนำ
ตอนนี้ที่มาแรงที่สุดและเป็นกระแสอยู่นะครับ อยู่ในการสนใจของลูกค้าทุกคนเลยคือ บี วาย ดี Seal จะเป็นรถเก๋งไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันด้านหลังที่เห็นอยู่เลย คันสีเทาที่โชว์อยู่นี้จะเป็นตัวพรีเมียม ที่ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลย และคันนี้สีโดดเด่นมากพิเศษมากเลยเป็นสีเทา Space Gray นะครับ สังเกตได้ว่าล้ออัลลอยใหญ่มากครับ ทรงสปอร์ตสุดๆเลย มาด้วยยาง Continental ล้อขนาด สิบเก้า นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตและการใช้งานของลูกค้าไม่ว่าจะเดินทางหรือว่าใช้งานในเมืองนะครับ มีฝาท้ายไฟฟ้าให้สามารถเปิดปิดได้จากสวิตช์ท้ายรถหรือว่ารีโมทก็ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง ซึ่ง เป็นรุ่นเดียวในตอนนี้ที่ บี วาย ดี ของเราขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง จุดเด่นของ บี วาย ดี เลยนะครับ ก็จะเป็นการออกแบบด้านในครับ จะเป็น two-tone สีดำนะครับ จะเป็นสปอร์ตทั้งหมดเลยนะครับ หลังคาเป็น panoramic glass roof ด้วย นะครับ กว้างมากเลย มือจับประตูตัวนี้ก็ถ้าเราล็อกรถมันจะหมุนเข้าไปแต่ถ้าเราปลดล็อกรถมันจะออกมาแบบนี้ด้วย เดี๋ยวดูด้านในได้เลย จอควบคุมตรงกลางใหญ่มากเลยครับ ใหญ่มากเลยก็จะมีฟังก์ชันช่วยเหลือการขับขี่จัดเต็มนะครับ มีให้อย่างแน่น ๆ เลย จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือด้านหน้าครับ สามารถใส่ของได้นะครับ กระเป๋าออกกำลังกายต่างๆ สามารถเก็บของหน้ารถได้ด้วยนะ บี วาย ดี Seal ของเรามาด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ รุ่นแรกครับ Seal Dynamic ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกล ห้าร้อยสิบ โล อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ ตัวต่อไป บี วาย ดี Seal Premium ครับ ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกล หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และตัวท็อปครับ Seal All Wheel Drive Performance ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร อยู่ในราคาที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อหมายได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธ จี ดับเบิลยู เอ็ม ค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยเราอยู่กับเซลล์พี่ปาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้พี่ปายเนี่ยขายเลยว่าตอนนี้รถที่เด่นนะคะ แล้วก็ที่แบบน่าสนใจมากๆของ จี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยคือรุ่นไหนคะตอนนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะปลายฟ้านะคะ ก็วันนี้อยากจะบอกว่ารถที่กำลังเป็นกระแสที่สุดเป็นรถไฟฟ้านะคะรถ อี วี ก็คือน้อง Ora ศูนย์เจ็ด ของเรา ก็คือเพิ่งเปิดตัวมา อันนี้ก็คือยอดจองอ่ะค่อนข้างถล่มทลาย เนื่องจากว่าเป็น segment แล้วก็เป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดในตอนนี้ และวิ่งระยะทางได้ไกลที่สุด เปิดตัวมาเนี่ยเป็น สอง รุ่นค่ะพี่ สอง รุ่นเป็นรุ่น Long Range แล้วก็รุ่น Performance
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในรถแล้วก็ไปดูกันว่าเฮ้ยได้ข่าวว่าแบตเตอรี่เนี่ยใหญ่กว่าตัวเดิม
ใช่ ใช่ค่ะ แบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบสาม กิโลวัตต์ค่ะ ก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆกับณปัจจุบันนี้ค่ะ
อืม ขี่ได้ประมาณสักกี่กิโลเมตรคะ
ถ้าเป็นตัว Long Range นะคะวิ่งระยะทางได้ไกลอยู่ หกร้อยสี่สิบ กิโลค่ะ
หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ
เนาะ แล้วราคาเริ่มต้นของรถคันนี้เลยดีกว่า
ราคาเริ่มต้นบอกเลยคุ้มสุดใน segment ตอนนี้ค่ะ คือ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ
โอ้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตรงหน้าปัดนะ แล้วก็ตรงจอที่แบบมี จี พี เอส มีอะไร และดูตรงนี้นะคะ โอ้โห นี่รถราคาเริ่มต้นแค่หนึ่งล้านสองแสนบาท ทุกคนคะ แล้วตอนนี้นะคะ เราเนี่ยมาอยู่กันที่ค่ายที่ได้รับความนิยมสูงสุด และได้รับความเชื่อมั่นสูงสุดก็ไม่ไม่ไม่รู้อะแต่ว่าคือได้รับความนิยมมากๆนะคะ นั่นก็คือแบรนด์เทสลาตอนนี้ อันนี้เราอยู่หน้าโมเดลสามนะคะ ซึ่งการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถขับเคลื่อนได้ถึง หกร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะคะทุกคน ราคาเนี่ยไม่ถึง สองล้านบาท เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าภายในเป็นยังไง และเอ่อเทสลาเนี่ยเขาโดดเด่นคือว่าเขาสามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีคนขับ ไปดูค่ะ แล้วจุดเด่นของเทสลานะ นอก นอกจากจะสามารถขับเคลื่อนได้ตัวเองแล้วนะ ยังแบบมีแอปพลิเคชันที่สามารถเรียกรถมาหาเราได้ด้วยอ่ะ คือเขาล้ำมากๆในราคาแค่ยังไม่ถึง สอง ล้านนะทุกคนโมเดล สาม ตอนนี้คนเลยให้ความสนใจเยอะมากๆ แล้วก็เป็นรถที่มีกระแสดังมากๆใน TikTok เห็นแบบว่าคนดังหลายคนใช้ ก็เลยจะพาทุกคนมาดูนะคะ ไปค่ะ ค่ะทุกคนและตอนนี้นะ เอกก็อยู่ที่ค่าย เอ็ม จี บูธ เอ็ม จี นะ คนให้ความสนใจเยอะมาก เพราะอะไรก็ไม่รู้ก็เลยเดินมาถามว่า เอ็ม จี อ่ะมีรถไฟฟ้าด้วยเหรอ เขาบอกมีค่ะ และตอนนี้ก็มีส่วนลดด้วยไหนพี่ปิ่นลองดูให้ฟังหน่อยพูดให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะ ก็ตัว เอ็ม จี สี่ นะคะ ถ้าเป็นตัวท็อปจะมีราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน แล้วก็ตัวรองท็อปจะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน แต่ว่าเรามีส่วนลดจากรัฐบาลมา หนึ่งแสน บาทนะคะ ลดทั้งสองรุ่นเลย
อืม
ลดลงอีก หนึ่งแสน บาท ลูกค้าจะเอาเป็นส่วนลดในตัวรถ หรือว่าเอาเป็นส่วนลดซับดาวน์อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อแล้วการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถขับวิ่งยาวได้ถึงกี่กิโลคะ
ใช่ อ่าเต็มที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ค่ะแต่ว่าถ้าวิ่งจริงๆแล้วจะอยู่ประมาณ
อ๋อ
สี่ร้อย
อ๋อแล้วแล้วชาร์จให้เต็มๆเลยอ่ะมันกี่ชั่วโมงคะพี่
อ่า ถ้า fast charge จะใช้เวลา สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีเท่านั้น
อ๋อและและจุดเด่นของรถคันนี้เลยที่ว่ายังไงก็ต้องซื้อ เอ็ม จี อันนี้คืออะไรคุณพี่พาไปดูหน่อยไป
อ่า
นอกจากรูปลักษณ์ภายนอกที่สวยมากๆแล้วดูดิคนดูเยอะมากๆ
ใช่มันเป็นทรงสปอร์ต ก็คนนิยมวัยรุ่นนิยมขับมาก แม้กระทั่งคนมีอายุแล้วก็คือคันนี้
อ๋อ อันนี้
แน่นอน
ไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้สวยมากเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่แบรนด์โลตัสค่ะทุกคนเคยได้ยินชื่อกันไหมก็เป็นแบรนด์ที่เข้าไทยมา หนึ่งถึงสอง ปีนะคะทุกคน และตอนนี้เนี่ยมีรถไฟฟ้าน่าสนใจมาก สีเหลืองเด่นมากแล้วก็สวยมากๆ ราคายังไงคะคุณพี่
ก็จะเป็นรุ่น S นะคะ หกร้อย แรงม้าค่ะ เริ่มต้นที่ ห้าจุดแปดเก้า ล้านบาทค่ะ แล้วก็มีรุ่น R ค่ะ เก้าร้อย แรงม้า เริ่มต้นที่ หกจุดห้าเก้า ล้านบาท
และจุดเด่นของรถคันนี้เลยที่ว่าทำไมถึงต้องซื้อคันนี้คะพี่
ของ Lotus เองนะคะ คนที่เคยรู้จักแบรนด์เราอยู่แล้ว ก็เราจะทำเกี่ยวกับรถสปอร์ตมาค่ะ อย่างด้านข้างนะคะ ก็คือจะเป็นต้นแบบของเรา ส่วนคันนี้ก็คือจะได้ ดี เอ็น เอ ความเป็น Lotus มาทั้งหมดค่ะ
ค่ะอ่าการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้กี่กิโลคะ
การชาร์จหนึ่งครั้งในรุ่น S นะคะ จะวิ่งได้ หกร้อย กิโลเมตรค่ะ ส่วนรุ่น R จะวิ่งได้ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรค่ะ
อ๋อค่ะสวยมากๆเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าความโดดเด่นของภายในเนี่ยได้ทั้งหมดนี้เลยไหมคะภายใน
อันนี้จะเป็นเอ่อภายในแบบ standard ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าชื่นชอบสีอื่นๆ สามารถ config ได้ทั้งหมดค่ะ
อ๋อโอเคค่ะค่ะและตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่บู ธเนต้าคนเยอะมากจริงค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะ เราอยู่กับพี่เซลล์ที่ชื่อโบนะคะค่ะเดี๋ยววันนี้พี่โบเนี่ยจะมาแนะนำรถรุ่นที่ราคาเริ่มต้นเนี่ยไม่ถึงห้าแสนพี่โบ
ค่ะ ต้องค่ะ
ค่ะ รุ่นไหนคะพี่โบแนะนำเลยค่ะ
เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ Neta V ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะวิ่งได้ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลค่ะ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะคะศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ใน เอ ซี ใช้เวลาชาร์จนะคะ เจ็ด ชั่วโมงค่ะ ส่วน ดี ซี นะคะ ใช้เวลาชาร์จเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นในงานนะคะ ก็มีส่วนลด ห้าหมื่น บาทนะคะ ถึงวันที่ สิบเอ็ด นี้เท่านั้นค่ะ
ห้าหมื่นบาทส่วนลดไม่ธรรมดาส่วนลดเยอะมากทุกคนห้าหมื่นบาท กับราคาแค่ไม่ถึงห้าแสน
ต้องค่ะ
ลดไปอีกห้าหมื่นนี่ทุกคนจะว่าก็ว่าเถอะเอกก็เอาโบชัวร์มาแล้วนะ มันเหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กอย่างเรา ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันว่าสวยแค่ไหนไปค่ะ ทุกคนเนต้านะ รุ่นที่มาแรงที่สุดตอนนี้นะ ราคาผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพัน บาทสำหรับคนงบน้อยและอยากจะขับรถไฟฟ้า ก็ลองมาดูก่อนให้เป็นทางเลือก แล้ววันนี้เนี่ยจะให้ทุกคนนะดูบรรยากาศ กว้างๆเลยว่าวันนี้คนน่ะสนใจรถไฟฟ้าเยอะมากๆ เผื่อว่าใครเนี่ยไม่ได้มีโอกาสมานะ แต่มาดูคลิปนี้ก็บางทีก็ได้เอาไปแบบเปรียบเทียบกันว่าอยากจะซื้อของค่ายไหนไปเดี๋ยวพาไปดูค่ายต่อไปค่ะ ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ เอกก็อยู่ที่ Audi นะคะทุกคนมีรถไฟฟ้าด้วยและรถไฟฟ้าเนี่ยได้รับความสนใจเยอะมากเมื่อกี้เอเห็นนะคนดูเยอะมากๆเลยตอนนี้เออยู่กับพี่กิฟต์ใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวยังไงนะถ้าใครสนใจเนี่ยก็โทรเบอร์พี่กิฟต์ได้เลยพี่กิฟต์คะเอขอข้อมูลรถหน่อยได้ไหมคะว่า
ใช่ค่ะ
จุดเด่นของรถคันนี้ทำไมถึงเราต้องซื้อคันนี้คะพี่กิฟต์
ได้ค่ะ เดี๋ยวให้ Product เป็นฝ่ายให้ข้อมูลนะคะ จะได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนค่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับที่บูธเอ่อ Audi นะครับผมก็รถที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับเป็นรถยนต์รุ่น คิว แปด e-tron ห้าสิบห้า นะครับผมก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผมตามเทรนด์ของโลกแห่งยุคไฟฟ้าในขณะนี้นะครับผมก็คันนี้เนี่ยมาด้วยขุมพลังกว่า สี่ร้อยแปด แรงม้า หกร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับผมวิ่งได้ไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับผมตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ครับผมก็สนธิราคาอยู่ที่ ห้าเจ็ดเก้าเก้า ล้านบาทครับ
ทุกคนคะและตอนนี้นะคะ เอพาทุกคนเนี่ยมาอยู่กับค่ายสุดท้ายของวันนี้ก็คือค่ายฉางใช่ไหมคะอ่านว่าฉางใช่ไหมคะ
ฉางอันครับ
ฉางอันก็คือเป็นค่ายของสัญชาติอะไรคะ
จีนครับจีน
สัญชาติจีนนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากดูจากคนนะคะ ที่มาแล้วมาเปิดตัวที่นี่ที่แรกนะคะสำหรับรถคันสีส้มคันนี้ เป็นข้อมูลเป็นยังไงบ้างคะพี่เอก
ก็ตัวนี้จะเป็นชื่อรุ่นว่าชื่อรุ่นอ่า เอส โอ เซเว่น นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีชาร์จแบตหนึ่งครั้งจะวิ่งได้ถึงที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบห้า
สี่ร้อยแปดสิบห้าสำหรับการชาร์จแบตหนึ่งครั้ง แล้วเอ่อทำไมถึงจะต้องเป็นตัวนี้จุดเด่นของเขาคืออะไรคะ
ตัวนี้มันคือ เอส ยู วี ไฟฟ้านะครับที่มีขนาดใหญ่สุดในรุ่นนะครับแล้วก็เทคโนโลยีในเรื่องของการใช้รถในเรื่องของเรื่องความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างครบ
อืม
แล้วก็คู่แข่งเราจริงๆแล้วเนี่ยมันคือไปเปรียบเทียบกับตัว Tesla Model Y เลยคือคู่แข่งเรา
อืม อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเป็นรถ เอส ยู วี แต่ราคาเป็นราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
แค่หนึ่งมีมีส่วนลดอะไรไหมคะในงานนี้
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มี
แต่เราจะมีการในเรื่องของการให้ของแถมในเรื่องของการรับประกัน
อ๋ออืม
ของตัวรถเป็นสำคัญ เพราะเรามั่นใจว่ารถเราเนี่ยสามารถใช้ได้ระยะยาว
อ๋อค่ะจุดเด่นของที่นี่เลยนะก็คือว่าเอ่อโมเดลของเขาเนี่ยคือใหญ่นะแล้วก็ได้ในราคาที่ถูกราคาไม่ถึงสองล้านไม่ถึงล้านห้าด้วยซ้ำล้านสามล้านล้านสี่เนาะล้านสี่นิดนึงแล้วก็ได้ของแถมพวกประกันทั่วไปถ้าใครสนใจนะก็ติดต่อพี่เอกเลยนะคะตอนนี้ตอนนี้ประจำอยู่ศูนย์ไหนคะพี่เอก
ล้านสี่ล้านสี่ ได้ ที่สาขาสุวินทวงศ์ครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูภายในรถอันนี้เป็นภายใน standard ที่เราจะได้เลยไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
สามารถ custom ได้สองสีด้วยนะครับแต่เลือกรถภายนอกเนี่ยจะมีทั้งหมดหกสี
อ๋อ ค่ะ
ภายในก็จะมีให้เราเลือกสองสีคือสีส้มและสีดำครับ
อ๋อค่ะสำหรับใครที่ชอบคลาสสิกก็สีดำธรรมดางั้นเดี๋ยวขอไปดูรถก่อนนะคะทุกคนแล้ววันนี้นะเอกก็พาทุกคนเนี่ยไปดูหลายค่ายมากๆไว้ยังไงอ่ะไว้เป็นการตัดสินใจหรือว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเข้ามาในวงการรถไฟฟ้าเลยอย่างเอเนี่ยวันนี้ได้มาเห็นก็คือตื่นตาตื่นใจมากและก็รู้สึก แค่ดูยังรู้สึกประหยัดอะทุกคนเพราะยังไงนะแล้วครั้งหน้าเนี่ยเอจะพาไปที่ไหนนะก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้ไปก่อนนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ